เมรีลูกสาวแท้ๆปูพงษ์สิทธิ์เปิดตัวคบนักร้องดัง กลัวลูกสาวมีแฟนไม่ดีรู้จักเมรีลูกสาวแท้ๆปูพงษ์สิทธิ์เปิดตัวคบนักร้องดังโดนรังควานออกอาการหงุดหงิดใจไม่น้อยสำหรับเมรีคัมภีร์ลูกสาวของศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดังปูพงษ์สิทธิ์ถึงกับเดือดไล่ยาวเป็นข้อๆหลังถูกดาราเด็กน้อยช่องน้อยสีอ้างเป็นแฟนเก่านักร้องหนุ่มแอมมี่บอดทอมบูซึ่งปัจจุบันฝ่ายชายกำลังคบหาดูใจกับเจ้าตัว ทำให้ดาราเด็กน้อยแสดงความไม่พอใจใช้แอคหลุมส่งข้อความมาตามรังควานไม่หยุดโดยเมรีได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวร่ายยาวฟาดดาราเด็กน้อยดังนี้ดาราเด็กน้อยช่อง3ท่านหนึ่งตามรังควานตูไม่หยุดใช้แอคหลุมขยันส่งข้อความนรกมหาตูเพราะแค่ตูเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่านางก่อนที่เมรีจะโพสต์อีกข้อความฟาดปิดท้ายคล้ายเตือนอีกฝ่ายว่าอย่าให้ตูหมดความอดทนเด้อถ้าหมดตูฟ้องพ่อเด้อเพราะคนอย่างตูทำไรไม่ได้ก็ฟ้องพ่อเว้ยเอาล่ะถึงเวลาชาวเน็ตรับไม้ต่อหน้าที่สายเผือกสืบสอกใครกันนะดาราเด็กน้อยช่อง3ตามคำใบ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าเมรีคัมภีร์หนึ่งในลูกสาวสุดหวงของปูพงษ์สิทธิ์ทายาทตัวพ่อเพลงเพื่อชีวิตโดยหลายคนอาจคุ้นหน้าและทราบดีว่าเธอเองเป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงโดยเธอมักจะ cover ผลงานของศิลปินดังหลายๆคนงานนี้เมรีคัมภีร์จะสวยขนาดไหนเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ